มีอาการนะมีอาการ กัดแล้วครับนะ สวัสดีครับ ดูครับนะครับ เราต้องเล่นดูนะครับนะเมื่อกี้ขยับตาม สองสามรอบนะครับ พอตีผิวน้ำเขาไม่กัดนะครับปล่อยเหยื่อจมครับแล้วก็ค่อยๆลากแล้วก็เคาะเคาะเคาะเอานะครับ กัดเลยนะครับ เพราะเมื่อกี้เขามีอาการอยู่สองครั้งนะครับ เขาขยับตามแต่ไม่กัดนะครับ พอขยับตามไม่กัดเราทำไงครับ ปล่อยเหยื่อจมเลยครับ แล้วก็ค่อยๆเคาะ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 ผ่านมาครับ กัดเลยครับใต้น้ำครับ กบยางนะเม่นครับ สามจุดแปด เซนครับ ไว้ใจได้ครับ ปล่อยให้เหยื่อจมลงไปในน้ำหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆเคาะเคาะ เคาะเคาะเคาะมาครับ กัดเลยครับ กัดใต้น้ำครับ ผิวน้ำไม่กัดครับ อาการแบบนี้คือว่าเหมือนว่าปลาเขาจะ เคยโดนแล้วอะไรประมาณนี้ครับ เขาก็จะระแวงครับ โอเคครับนะฮะฝากผลงานไว้ด้วยครับ กบยางน้ำเม่นนะครับ สามจุดแปด เซน ขอบคุณครับ